สามวิธีธรรมชาติรักษา Office syndrome นะ Office syndrome คือโรคที่กล้ามเนื้อเช่นคอบ่าไหล่เนี่ยมันตึงตัวเนาะก็เลยทำให้บางคนเนี่ยมีอาการปวดตั้งแต่ท้ายทอยขึ้นไปที่ศีรษะได้นะครับ บางคนเป็นสองข้างบางคนเป็นข้างเดียวสับสนกับไมเกรน วิธีการรักษาง่ายๆ ข้อที่หนึ่งครับ อย่านั่งทำงานติดกันเกิน หนึ่ง ชั่วโมง ลุกบ้าง relax บ้างไปเข้าห้องน้ำบ้างดื่มน้ำบ้างนะครับ จิบกาแฟบ้าง ข้อที่สองคือต้องออกกำลังกายบ้างนะครับ เวลาเราทำงานกล้ามเนื้อจะถูกใช้ซ้ำๆ เช่นนั่งกับกล้ามเนื้อหลังอาจจะต้องทำงานเยอะหน่อยนะครับ แขนทำงานเยอะหน่อยแต่ส่วนอื่นอาจจะไม่ได้ทำงานเลย มีการตึงตัวเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นออกกำลังกายสัก สิบห้า นาทีด้วยวิธีไหนก็ได้ครับ จะช่วยยืดกล้ามเนื้อได้ และข้อที่สาม ทานคีเลตแมกนีเซียมนะครับ ซึ่งเป็นแมกนีเซียมในสูตรของธรรมชาติที่ละลายง่ายดูดซึมง่ายที่สุด และช่วยคลายกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมันหดตัวใช่ไหม มันจะคลายตัวถ้าคุณทานคีเลตแมกนีเซียมนะครับ ดังนั้นใครก็ตามมีคำถามเพิ่มเติมหรือชอบหรือมีไอเดียเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถ ฝากข้อความไว้ในคอมเมนต์ได้ครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับผม สวัสดีครับ